ททท.ร่วมกับสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพและโซนี่ประเทศไทยประกาศผลรางวัลประกวดภาพถ่าย New Normal Street Life หนุนการท่องเที่ยวไทย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดค่ะ ที่ให้เหล่าบรรดาช่างภาพอิสระและช่างภาพมืออาชีพค่ะ ได้ส่งผลงานภาพถ่ายของตัวเองค่ะ ร่วมประกวดภาพถ่ายภายใต้หัวข้อ New Normal Street Life ค่ะ สู่บรรทัดฐานวิถีชีวิตใหม่ เพื่อชิงเงินสดและของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 300,000 บาทค่ะ จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ร่วมกับสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพและบริษัทโซนี่แห่งประเทศไทยจำกัด โดยครั้งนี้ค่ะมีผู้สนใจค่ะ ส่งผลงานภาพถ่ายเข้าประกวดเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดได้มีการประกาศผลรางวัลประกวดภาพถ่ายณหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครสำหรับผลงานรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ได้แก่ชื่อภาพคอหนังค่ะลั่นชัตเตอร์โดยนายสรัญยูตีสุคนค่ะรองชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะ ได้แก่ชื่อภาพฟลามิงโกการ์เด้นค่ะ โดยนายหันษาตั้งมั่นภูวดลค่ะ และรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะ ชื่อภาพสวนลอยฟ้าสะพานพระปกเกล้าเจ้าของภาพถ่ายค่ะ นายสุนันท์กิจเอี่ยมสุวรรณซึ่งผลรางวัลค่ะ มีเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ สาขาการถ่ายภาพอาชีพค่ะ เป็นผู้ตัดสินการประกวดในครั้งนี้ นอกจากนี้ค่ะยังได้ผู้สนับสนุนใจดีค่ะ ที่อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ หันมาท่องเที่ยวภายในประเทศไทยค่ะ ในแบบวิถี New Normal กันอีกด้วยค่ะ
ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็อยากให้ เมืองไทยของเรานะคะกลับมาสวยงามแบบเดิม คือมีภาพที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เห็นความสวยงามก่อนที่เขาจะกลับมาเดินทางท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เก็บไว้ในสต็อก แล้วพอเมื่อถึงเวลาที่ประเทศของเราเปิดเนี่ยเขาก็จะกลับมาตามรอยท่องเที่ยวตามสถานที่ที่น้องๆได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ชนะเลิศต่อไปอะค่ะระยะเวลาเนี่ยเราเปิดรับสมัครมาตั้งแต่กันยายนนะคะปีที่ผ่านมา
ผลก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ภาพที่ออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นที่พอใจของคณะกรรมการนะฮะจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะมีช่างภาพที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยมีทั้งหมด 231 ท่านนะครับ แล้วภาพที่ส่งเนี่ยก็ประมาณ 2,518 ภาพ นะครับ กับรางวัลที่เรา มอบให้ในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับ
จากสถาบันอาหารนะคะ ก็เป็นตัวแทนมอบให้กับโซนี่นะคะก็คิดว่ามีความยินดีนะคะว่าก็ขอชื่นชมคนที่ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ขอให้ได้มีผลงานดีๆต่อไปค่ะ
ก็ความยากก็รอเป็นชั่วโมงครับรูปนี้ ตอนแรกก็ถ่ายแล้วแบบท้อไปทีหนึ่งแล้ว ขออีกทีหนึ่งเดินกลับมาใหม่ ก็กดไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะได้ที่เราต้องการครับ ประมาณเนี้ยครับเป็นแรงบันดาลใจก็มาจากพวกแบบพี่ๆที่ถ่าย street นะครับ นี้เราก็แบบไปถ่ายลองไป เดินดูแล้วก็ สังเกตดูครับว่าอันไหนที่เรา พอจะทำได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ลองแบบ เขาเรียกสร้างสรรค์ขึ้นมาครับไป 5ภาพน่าจะ5ภาพครับคัดมาภาพหนึ่งก็ยังตกใจอยู่ครับ ครับผม
ภาพรางวัลที่2ผมชื่อ Flamingo Garden นะครับ ก็มันเป็นภาพจากระหว่างการท่องเที่ยวที่สวนนงนุชซึ่ง ผมมีมุมมองว่าจะหาสิ่งสวยงามขององค์ประกอบภาพก่อนเนี่ยแล้วก็เฝ้ารอ นักท่องเที่ยวเข้ามาในเฟรมนี้นะครับ จะส่งเข้ามาสัก10ภาพเลยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดงานนี้เขาจะ limit ไว้เท่านั้น แต่รูปอื่นอาจจะไม่มีพลังแบบนี้
ก็อยากจะฝากให้ประชาชนผู้สนใจนะคะนักเรียนนักศึกษานะคะมาศึกษาภาพถ่ายแนว street ได้นะคะก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ว่าตอนประเทศเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาอยู่กันยังไงมีภาพสวยๆงามๆในมุมมองใหม่นะคะอยากให้คนไทยหันมาท่องเที่ยวเมืองไทยให้ Amazing ยิ่งกว่าเดิมค่ะก็กิจกรรมอย่างนี้จริงๆแล้วการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ให้การสนับสนุนอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเหมือนถ่ายทอดภาพเมืองไทยสวยงามออกไปให้ทั้งชาวไทยนักท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศได้รับรู้ก่อนที่เขาจะออกเดินทางจริงนะคะว่าเห็นภาพนี้สวยงามแล้วก็อยากไปอยู่ตรงนั้นบ้างค่ะให้การสนับสนุนแน่นอนค่ะถ้ามี อีกค่ะ